นะอานาปานสติคือการเอาจิตอยู่กับลมหายใจของเราพระศาสดาบอกว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสติสัมปชัญญะเพราะนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยชื่อว่าเราเพียรเผากิเลสชื่อว่าเราเป็นผู้มีสัมปชัญญะและมีสติ นำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ชื่อว่าเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ ในส่วนกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ถ้าใครรู้ว่าลมจิตเราเนี่ยกำลังรู้ลมจะเป็นจิตตานุปัสสนา ถ้าเรารู้สึก ถึงความเฉยๆที่เรารู้อยู่กับลม จะเป็นเวทนานุปัสสนา ถ้าเราเห็นจิตที่รู้ลมเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนความดับ พุทธเจ้าเรียกเป็นธรรมานุปัสสนาเห็นอาการของจิต เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ครบด้วยอานาปานสติเพียงอย่างเดียวนะ นั้นอานาปานสติพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคล เป็นตถาคตวิหารเป็นพรหมวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคตหรือเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดพรหมวิหารนะคำว่าพรหม เป็นคำกลางๆที่ใช้กันได้ทุกลัทธิ นั้นอานาปานสติเนี่ยอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ อย่างลงสู่อมตะคือมีความไม่ตายเป็นที่สุดผลที่หวังได้สองอย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีบุคคล นั้นวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าโยมคิดจะทำความเพียรรู้ลมหายใจเข้าไว้แค่นี้ง่ายๆแล้วทุกอย่างจะดีหมด การขโมยการฆ่านะการประพฤติผิดในกามการพูดโกหกการดื่มสุรายาเมามันจะลดลงไปลดลงไป เพราะพระองค์บอกว่าอานาปานสติแก้อกุศลได้ทุกเรื่อง จิตของเราจะสร้างอนุสัยใหม่ความเคยชินใหม่กับความสงบ นั้นจิตที่ฟุ้งซ่านจิตที่เข้าไปข้องแวะในอกุศลจะค่อยๆหมดไปค่อยๆจางคลายไปหายไป จะมีจิตที่เป็นกุศลมาแทน นั้นกุศลไม่ต้องทำอะไรกุศลคือการมารู้ลมหายใจเข้าออกคือสติปัฏฐานสี่พุทธเจ้าจึงตรัสว่า ใครกล่าวว่า สติปัฏฐานสี่ คือกองกุศลที่แท้จริงนั่นคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องเพราะนั้นโยมต้องการสร้างกุศลรู้ลมหายใจเข้าไว้ นั่นคือเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง นั้นกองกุศลที่แท้จริงสติปัฏฐานสี่ไม่ต้องวิ่งไปไกลที่ไหนอยู่กับตัวเราเลย ภิกษุทั้งหลายผู้ที่กล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่คือกุศลาสีกองกุศลนั้นแหละคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีทั้งกองนี้ได้แก่สติปัฏฐานสี่สี่อย่างไรกันเล่า ภิกษุเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำสติปัฏฐานสี่พระศาสดาอธิบายด้วยอานาปานสติเพียงอย่างเดียวแค่รู้ลมหายใจเข้าออก ครบทั้งสี่ฐาน นั่นนี่จะชี้วิธีง่ายๆในการสร้างกุศล เราจะได้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย อะไรเป็นกุศลจับฉวยไว้เลย รีบทำเพราะว่าไม่รู้ว่าความไม่เที่ยงในชีวิตจะเกิดเมื่อไหร่